Plan B ทำถึงแสดงสัญลักษณ์ธงชาติไทยผ่านจอดิจิตอลกว่า 19,775 จอทั่วประเทศ เชิญคนไทยร่วมสดุดีและรำลึกถึงความกล้าหาญของวีรบุรุษไทย ผู้เสียสละปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกเวลาเคารพธงชาติคือ 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็นคุณผู้ชมครับ เชื่อว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยน่าจะเห็นป้ายโฆษณาที่เป็นป้ายดิจิตอลทั่วประเทศนะครับกว่า 19,775 จอ ซึ่งล่าสุดเองนะครับ Plan B เนี่ยมีการแสดงสัญลักษณ์ธงชาติไทยทุกเวลา 8 โมงเช้าแล้วก็ 6 โมงเย็นนั่นก็คือเวลาเคารพธงชาตินั่นเองครับ โดย Plan B เนี่ยมีการโพสต์เอาไว้นะครับบอกว่าธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจกันยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เชิญชวนคนไทยร่วมสดุดี และรำลึกถึงความกล้าหาญของวีรบุรุษไทย ผู้เสียสละชีวิตปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกเวลา 8 โมงเช้าและ 6 โมงเย็น เวลาเคารพธงชาติ Plan B ขอแสดงสัญลักษณ์ธงชาติไทยผ่านสื่อนอกบ้านกว่า 19,775 จอทั่วประเทศ ให้ธงชาติไทยโบกสะบัดทั่วแผ่นดินไทย รวมใจคนไทยเป็นหนึ่งเดียว Truth from Thailand ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด เนี่ยครับก็เป็นป้ายโฆษณาดิจิตอลนะครับ แล้วข้างล่างเห็นไหมเขียนว่า Plan B นะ แล้วก็ขึ้นทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงทั่วประเทศด้วยนะครับกว่า 19,775 จอนะครับ แล้วดูฮะเนี่ยทั้ง Center Point สยามพารากอนนะครับ คือขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะรวมถึงป้ายนี้มีป้ายในเซเว่นด้วยนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยถ้าเขาเป็นของ Plan B ในรถไฟฟ้าเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยตรง MBK นะครับ M Sphere คือมีหมดเลยนะครับ เนี่ยฮะคือเรียกได้ว่าทำถึงจริง ๆ แล้วนี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ทางผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยถ่ายเอาไว้นะครับช่วงเวลา 8 โมงเช้าเนี่ยนะครับก็จะขึ้นเป็นธงชาติไทย อันนี้น่าจะเส้นตรงบางนานะครับเอาก็เอาเป็นว่าคนที่ใช้รถใช้ถนนน่าจะได้เห็นป้ายจอดิจิตอลที่ทาง Plan B เขาทำเป็นธงชาตินะครับแสดงสัญลักษณ์ธงชาติไทยเลยนะครับเพื่อรำลึกถึงวีรบุรุษของประเทศไทยนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยนะครับให้ธงชาติไทยเนี่ยโอ้โหโบกสะบัดทั่วประเทศรวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับขอบคุณ Plan B มากๆนะครับ